วันนี้มาทำบุญวันแม่จ้ะ
ทักกังวะรัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัส
ปูเชมะ
เชมะ
พร้อมเพรียงนะครับเนาะ อิมานิ มะยังพันเต
ยังพันเต
ภัตตานิ
ตานิ
สัปปริวารานิ
วิวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
มานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
กัน
อัมหากัง
อัมหากัง
ทิฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
และความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
นานเทอญสา
สาธุสาธุโมทามิ ใส่อันนั้นต้องครับอันนั้นต้อง
เออฟังคืนวัยรุ่นมันขี่รถแม่นบ่ คือเสียงปืน
ต่อไป ผมขอเชิญตัวแทน ของแม่นะครับวันนี้มา พบปะกับพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง นะครับจะเล็กจักหน่อยอย่าฝ่าลุกยังไงเอาขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นตัวแทน ของแม่ในวันนี้นะครับเนาะ เอาเสียงตบมือต้อนรับเพื่อนนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งสามรูปและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหอยของเฮาทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งก็คือวันแม่ซึ่งตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กะ มีอย่างไรก็สิขออวยพรเนาะค่ะก็ขอเอ่ออวยพรเอ่อขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ่อจงคุ้มครองเอ่อ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหอยของเฮาเนาะค่ะทุกผู้ทุกคนก็เอ่อให้มีความสุขความเจริญค่ะยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็เป็นที่รักของลูกหลานทุกคนเนาะค่ะค่ะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหลายๆเนาะ สำหรับวันนี้ นะครับขอบคุณพี่คุณน้องของเราทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ที่ให้ความสำคัญกับวันพ่อวันแม่ของเรา นะครับขอบคุณหลายๆ นะครับ เอา ตามสบายพี่น้องกินข้าวกันบ้างก่อนเด้อจะไปกลับบ้าน นะครับกินข้าวกันก่อน นะครับ